นมข้นหวาน 100 กรัม นมข้นหวานนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆเอาไปเข้าไมโครเวฟก่อนนะคะ เวฟที่ไฟ 360 วัตต์ เป็นเวลา 1 นาทีครึ่งค่ะ ผงโกโก้ 50 กรัม โดยผงโกโก้นะคะ เราจะเอาไปร่อนก่อนนะคะ แล้วก็ทยอยใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมระหว่างผงโกโก้กับนมข้นหวานให้เข้ากันค่ะ ที่เรานำนมข้นหวานไปเวฟให้ร้อนก่อนนะคะ ก็เพื่อที่จะคนส่วนผสมกับผงโกโก้ได้ง่าย ๆนะคะ ถ้าใครไม่มีไมโครเวฟเราสามารถนำนมข้นหวานขึ้นตั้งเตา คนให้ละลายก็ได้นะคะ เลือกวิธีเอาที่สะดวกเลยค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมจะข้นแล้วก็หนืดมากนะคะ สูตรนี้นะคะเราจะใช้ผงโกโก้ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะคะ เป็นอัตราส่วนนมข้นหวาน 2 ส่วน ต่อผงโกโก้ 1 ส่วนนะคะ เราจะคนจนกว่าผงโกโก้กลืนเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยนะคะ แบบนี้ก็เข้ากันดีใช้ได้แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปเทใส่แรปกันเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะจะไม่ติดสังเกตได้จากที่เรากดลงไปเนี่ยจะไม่มีโกโก้ติดไม้พายขึ้นมานะคะ คุมแรปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำตัวโกโก้หนึบของเราไปแช่ตู้เย็นทิ้งเอาไว้นะคะ อย่างน้อย 1 ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้ตัวโกโก้เนี่ยมันเซ็ตตัวแข็งแล้วเราก็จะสามารถปั้นได้ง่าย ๆนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านไปครบชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ยังคงเป็นโกโก้หนึบนะคะ ดูดีๆนะ อันนี้ไม่ใช่กาละแมนะคะ ตัวโกโก้หนึบเนี่ยจะไม่ติดตัวแรปนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการแบ่งตัวโกโก้ของเราออกเป็นชิ้นๆนะคะ โดยอันนี้เราจะแบ่งเป็น 8 ชิ้นค่ะ ถ้าเกิดใครอยากได้เป็นความเป๊ะก็อาจจะชั่งกิโลก็ได้นะคะ เพื่อที่จะให้ปริมาณของทุกก้อนเนี่ยมันเท่าๆกัน อันนี้เราจะได้ทั้งหมด 8 ก้อนนะคะ แล้วเราจะแบ่ง 4 ก้อนค่ะ มาสอดไส้สตรอเบอรี่นะคะ คือสตรอเบอรี่เนี่ยลูกจะค่อนข้างโตนิดนึง เราจะทำการหั่นแล้วแบ่งออกเป็น 4 ชิ้นค่ะ แล้วก็มีผงโกโก้ค่ะ แล้วก็แบ่งผงโกโก้มานะคะสำหรับรอคลุกตัวโกโก้หนึบของเรานะคะ อันแรกเราก็จะทำแบบไม่มีไส้ก่อนเนาะ มันก็จะไม่ติดมือนะคะแบบนี้ เราก็สามารถทำเป็นก้อนกลมๆ แล้วก็ปั้นได้เลยค่ะ พอหลังจากปั้นเสร็จนะคะ ก็ให้เราเอาลงไปคลุกกับผงโกโก้ได้เลยค่ะ หลังจากที่เราออกมาจากตู้เย็นนะคะ ก็ให้เรารีบนำมาตัดแล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆ แล้วก็คลุกผงโกโก้เลยนะคะ ถ้าเราปั้นนานทิ้งไว้นานเนี่ยตัวโกโก้จะละลาย แล้วก็ทำให้ติดมือ แล้วก็ปั้นยาก แล้วก็มีความเลอะเทอะมากๆเลยนะคะ มาค่ะ อันนี้เราจะมาสอดไส้สตรอเบอรี่กันนะคะ เราก็จะบีบให้โกโก้หนึบของเราเนี่ยมีแผ่นบางๆ จะได้ห่อตัวสตรอเบอรี่ได้สะดวกค่ะ แล้วก็เอาไปชุบผงโกโก้ค่ะ สำหรับตัวโกโก้หนึบที่ใส่ไส้สตรอเบอรี่จะเก็บได้ไม่นานเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเป็นสตรอเบอรี่สดนะคะ คลุกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับโกโก้หนึบนะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่าช็อกโกแลตทรัฟเฟิลก็เพราะว่ารูปร่างและลักษณะของเจ้าตัวโกโก้หนึบเนี่ยมันคล้ายกับเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดีกว่าค่ะ จะบอกว่าโกโก้หนึบเนี่ยมีความหอม มีความอร่อย มีความหนึบมากๆเลยค่ะ รสชาติสัมผัสแรกจะมีความขมๆของตัวผงโกโก้นะคะ หลังจากที่เราเคี้ยวเนี่ยตัวโกโก้ก็จะมีความนุ่ม มีความหนึบ แล้วก็ค่อยๆมีความหวานจากตัวนมข้นหวานออกมานะคะ แล้วยิ่งกินกับผลไม้สดๆอย่างสตรอเบอรี่แล้วเนี่ยอร่อยแล้วก็เข้ากันสุดๆไปเลยละค่ะ